ไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์ สวัสดีค่ะ คุณผู้ดู พบกับสีแบบนี้เวลาเดิมแบบจึ้งๆไปเลยในไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์เรื่องราวครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบนี่มันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองเขาสงสัย และถามสีมาเยอะมาก ว่าพอเชิงชายคนที่ทำให้เลดี้ต้องกลายเป็นปอบเนี่ย ผู้ชายคนนี้คือใครแท้แต่ นี่ก็คือหนุ่มไนกี้นิธิดลนั่นเองค่ะ ว่าแต่หน้าหล่อๆหุ่น handsome อย่างน้องไนกี้ทำไมถึงกล้าเล่นอะไรแบบนี้คะพี่สีเสียดาย <laughs> พี่สีได้ข่าวว่าวันเข้าฉากนี้เนี่ยนักแสดงบางคนถึงกับจำไม่ได้เลยเหรอคะอันไหนเล่าเซ
นี่เป็นเชิงชาย นี่เป็นอดีต
คือหน้าเขาตอนเป็นเชิงชายเข้าใจปะ มันไม่ได้จริงๆ
ไม่จำได้มีวันหนึ่งที่ไปถ่ายที่ไหนนะแพทไม่ทักผม
มันไม่ได้ จริง
เพราะว่า
แพทไม่ทัก
จำไม่ได้
แพทจำไม่ได้ เฮ้ยแบบเฮ้ยวันนี้มาแล้วเอาแล้วเชี่ยเป็นไรเพราะว่าแพทไม่ทักเฮ้ยตึงใส่เลยคือเข้ามาแล้วมองด้วยนะแล้ว
อ๋อ
ก็นั่ง เงือบเลยเงือบเลยแต่ว่าสภาพหน้าเชิงชายอยู่นะลืม
ใครก็ไม่รู้ว่า คือจะบอกว่าตัวละครเชิงชายเขาเป็นยังไงเขาฟันเหยิน
ฟันโอ้โห
ไม่ใช่ที่ฟันเหยินฟันเปิดฟัน
ฟันเหยินห่าง
ห่าง
อย่างนี้โอ้โหแล้วก็ผมเผ้า
ใส่กระ แล้วก็เปลี่ยนผมแล้ว
ผมนี่คือเรียกว่าแบะควายอ่ะแบะ แล้วก็หน้าเป็นกระ
หน้าเป็นกระ
หน้าเป็นกระ
แล้วคิ้วก็จะตั้งแบบ
คิ้วโกงๆอะไรไม่รู้อ่ะ
คิ้ว
เปลี่ยนมาก
แพทจำเขาไม่ได้แล้วแพทก็ไม่กล้าทักเพราะว่า
เปลี่ยนมากแพทจำไม่ได้
จะทักว่าอะไรชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้หยิงไม่ได้หยิงแต่จะเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นใครอ่ะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ชื่ออะไรอ่ะก็เลยไม่ได้ทัก
ใช่ แล้วก็ใช่แล้วไม่ทักมาปุ๊บแพทนี่ไหน
เสียงอ่ะจำเสียง
ใช่แพทนี่ไหนเอง
หันไปแล้ว
แพทบอกเฮ้ย
พี่ไนกี้เหรอ
ใช่
เป็นใครเนี่ย
น้องไนกี้ค่ะ คือเหมือนคุณน้องจะชอบ character นี้นะคะ ดูมีความสุขแบบงงๆอะ
โอ้โห ตอนแรกก็ชอบนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วเนี่ยวันนี้นี่เป็นเรื่องแรกนะที่เขา drop ผมแบบที่สุดที่สุดแล้ว drop สุดๆแล้ว
จะบทไหน character อะไรพี่สีก็รักเสมอนะจ๊ะ แต่คืนนี้ห้ามพลาดดูละครครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบนะคะกำลังสนุกแบบ feel feel มากเวอร์เดี๋ยวพรุ่งนี้สีจะพาไปบุกไปส่องเบื้องหลังที่เด็ดใดๆก็รอติดตามได้ในไฮไลท์บันเทิงเวิร์คพอยท์
เวลาความสุขเวลา happy เวลา family 1 ทุ่มตรงทุกวันจันทร์ถึงพุธกับละครเวิร์คพอยท์ครับ